ห้าสี่สามอ่ะ
ครับ
วินครับมาร่วมนิตยสารเซ็ตวันนี้หน่อยครับความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ครับผมวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมเองก็มีโอกาสได้ขึ้นปกเล่มแรกเลยนะครับของ Hashtag Legend นะครับผมก็เอ่อยินดีแล้วก็ดีใจกับ Hashtag Legend มากที่มามีสาขาที่ไทยแล้วครับ
เอออย่างแฟชั่นเซ็ตที่วินมีโอกาสเป็นของเอ้า เอาใหม่สิ มาพร้อมแสง
โอเค
ความหล่อออร่ามาจากกาย ซักก่อนซักก่อนเอาเริ่มใหม่นะ ไม่เลยไม่ไม่ ไม่เอาแต่ว่า เออ เออ
โอเค
เปิดตั้งนานก็จบแล้วเอาพี่วินขยับมาหน้าเหมือนเดิม
ได้ครับ
มาแล้วความแตกต่างมากไปเนาะอ่ะพี่พี่วินครับอ่ามาร่วมงานเปิดตัวนิตยสารวันนี้
ครับ
The Legend เป็นไงบ้างครับความรู้สึกหน่อยครับ
ครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับจริงๆวินก็มีโอกาสได้ขึ้นปกนิตยสารของ Hashtag Legend เนี่ยเป็นเล่มแรกด้วยครับก็ดีใจมากๆครับที่ในที่สุด Hashtag Legend ก็มีสาขาที่ไทยแล้วครับ
เออ
เราเป็น first cover ในประเทศไทยเลย
เปิดเปิดเปิดเลย
ใช่ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติดีใจมากๆตอนแรกยังตกใจเลยว่าโอ้เขาเลือกเราเลยเหรอเพราะว่าตอนแรกเขาติดต่อมาก็บอกเป็น first cover เลยนะอะไรอย่างเงี้ยดีใจครับ
อย่างในนิตยสารมันจะมีแบบแฟชั่นหลากหลายอะไรยังไงบ้างครับพี่
ครับ ครับจริงๆก็ของนิตยสารเล่มนี้ครับวินมีโอกาสได้ร่วมงานกับนาฬิกาพานาไลนะครับก็ต้องขอบคุณพานาไลด้วยนะครับที่ให้โอกาสวินได้มาสวมใส่แบรนด์ของพานาไลนะครับก็จริงๆก็เสื้อผ้าเป็นของ
ครับ
Prada แน่นอนนะครับผมก็เรียกว่าชุดนี้สวยหลากหลายลุคเลย
ตัวเราเองได้มีโอกาสดู cover อื่นๆใน
ใน
ต่างของต่างประเทศบ้างไหม
ของต่างประเทศเราดูอยู่แล้วครับเราติดตามอยู่ตลอดอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆเราก็แอบดูเราด้วยเพราะว่าเราก็แบบมีไปโผล่หลาย cover ในต่างประเทศอะไรเงี้ยครับเราก็ติดตามอยู่ครับ
อย่างกับคำว่าแฟชั่นของวินในปัจจุบันนี้เนาะมันเปลี่ยนไปอะไรครับ
โหจริงๆคำว่าแฟชั่นของผมค่อนข้างแบบว่าเปิดกว้างขึ้นมากๆเลยจากเดิมครับอย่างตอนแรกนี่เราแทบจะ no idea เกี่ยวกับแฟชั่นเลยแต่พอได้เข้ามาทำงานในวงการทำให้เราแบบเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นได้ไปดูแฟชั่นโชว์เป็น front row อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบเห็นเทรนด์ใหม่ๆมากยิ่งขึ้นเนี่ยครับ
อย่างอย่างตอนนี้มาที่ไทยแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับวินเรารู้สึกว่าเออนิตยสารมันกว้างนะแบบมีเอเจนต์ก็จะมาตั้งที่ไทยด้วย
ดีใจครับดีใจก็รู้สึกว่าจริงๆเขาเรียกว่าวงการบันเทิงไทยก็เรียกว่าเป็นที่น่าสนใจของระดับเอเชียระดับโลกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเพราะว่าผมพูดมาตลอดเป็นหนึ่งในเป้าหมายของผมที่ผมอยากจะผลักดันวงการบันเทิงไทยไม่ว่าจะเป็นส่วนมากหรือส่วนน้อยก็ตามแล้วก็เห็นไม่ว่าจะเป็นสาขาต่างๆที่มาเปิดในไทยเยอะเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจมากๆครับ
ให้วินฝากเลยครับสำหรับการ
ได้ครับ ยังไงก็ขอฝากนิตยสาร Hashtag Legend ด้วยนะครับ รับรองว่าโอ้มีหลายเล่มแล้วตอนนี้เห็นหลายปกเห็นเออพี่ๆศิลปินท่านอื่นก็ได้ขึ้นปกมากมายเลยนะครับ ยังไงก็รอติดตามครับ รับรองว่ารูปสวยๆเต็มเลยแน่นอน
อ่ะตอนอย่างตอนนี้บินยังเมืองไทยหรือว่าบินไปต่างประเทศอะไรเป็นแบบ world tour หรือมีอะไรเตรียม
ช่วงช่วงนี้อยู่ไทยเยอะครับผม
ไทยเยอะ
แล้วก็เออจริง ๆ เดี๋ยวเสาร์นี้ก็ไปมาเลเซียแล้วอะไรครับ แล้วก็เดี๋ยวมีสิ้นเดือนก็มีไปประเทศเกาหลีเหมือนกันอะไรเงี้ยก็จะเริ่มกลับมาบินแล้ว
เริ่มกลับมา
เริ่มกลับบินแบบ
รัน รันรันวงการมีเครื่องบิน
เครื่องบิน
อีกครั้ง
เครื่องบินมาก่อน
ใช่เรียกว่าไปเติบโตในเครื่องบินอีกครั้งหลังจากที่แบบห่างหายไปนาน
อย่างมาเลมีโปรเจกต์อะไร
มาเลนี่ก็ไปร่วมกับแบรนด์แบรนด์หนึ่งครับที่นู่นครับผมไปร่วมอีเวนต์ ใช่ส่วนไปประเทศเกาหลีสิ้นสิ้นเดือนเนี่ยก็ไปรับรางวัล ใช่ใช่
เป็นรางวัลเกี่ยวกับ
รางวัลเป็น Rising Star Award ครับ Outstanding Star
เราเองก็มีโอกาสได้รับรางวัลจากต่าง
ก็มี ต่างประเทศเยอะ
ประเทศค่อนข้างเยอะ ได้รับการยอมรับจากแฟนๆเป็นยังไงบ้าง
อ่า
ดีใจครับเกินฝันเหมือนกันเนาะคือตั้งแต่เราเข้าวงการมาแรกๆเราก็ไม่ได้คาดฝันคาดฝันเลยว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้รับรางวัลกับเขาอะครับแต่พอแบบมัน beyond ไปถึงแบบรางวัลต่างประเทศมันก็ทำให้เหมือนเป็นแบบแรงผลักดันให้เราพัฒนาตัวเอง แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีกำลังใจในการทำงานต่อไป
นอกจากวงการบันเทิงแล้ววงการธุรกิจเราเองก็รันเหมือนกัน
วงการ ธุรกิจเออ
วงการธุรกิจเนี่ยต้องเอาทิชชู่ซับหน้านิดนึง
เห็นแล้ว
เพราะว่า เหงื่อจะเข้าปากแล้ว
ล่าสุด ล่าสุดนะ ต่อ เอาเธอให้น้องเหรอ ไม่ได้ดูสิ มันมัน
ครับ
อ่ะ
อ่ะ
วงการธุรกิจตอนนี้ค่อนข้างเติบโตเลยทีเดียว
อ๋อครับผมก็เต็มที่ครับเต็มที่ทั้งสองด้านเลยนะไม่ไม่ใช่แค่วงการธุรกิจอย่างเดียวแต่ว่าในวงการบันเทิงเองเราก็เต็มที่มากๆในธุรกิจเองเราก็พยายามทำให้ดีที่สุด
อ่าเจ้าชายขนมหวานกัน
<laughs> ไม่ขนาดนั้นครับคือเราเป็นคือต้องบอกว่าธุรกิจเนี้ยเริ่มมาจากสิ่งที่เราชอบจริงสิ่งที่ครอบครัวเราชอบมากๆคือชอบกินนั่นเองมันก็เลยเกิดเป็นจุด
ค่ะ
เกิดขึ้นมาที่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับของกินครับ
ขยายสาขาใหม่แล้วด้วย
ขายได้สาขาเราด้วยนะ
ใช่ขยายสาขาครับ
ล่าสุด ไปเปิดที่ไหนยังไง
เออล่าสุดก็เปิดหลายที่แต่พูดชื่อห้างไม่ได้
ค่ะ
ก็ประมาณสิบสองสาขานะครับผม
อ่าทั่วประเทศหรือว่าในหรือในละแวกกรุงเทพ
ในกรุงเทพครับในกรุงเทพครับตอนนี้แต่ว่า plan ของปีหน้าก็พยายามที่จะไปต่างจังหวัดให้มากขึ้นเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆก็มีลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยทักเข้ามา
ในกรุงเทพก็คือแบบ
inbox เข้ามาเยอะมากว่าอยากให้ไปเปิดที่ต่างจังหวัดอะไรครับเราก็พยายามเอ่อหา location ที่เหมาะแล้วก็ไป
ก็คือจับจ่ายซื้อหาได้ง่ายมากขึ้น
ใช่ครับเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นครับ
ก็คือแบบสามารถไปแบบหน้าร้านได้อะไรได้
ใช่ใช่
เห็นล่าสุดก็ไป คอสกับน้องเนยมา
น้องเนยใช่ครับผมโหต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เราแบบอยากทำมากๆ
เออ ใช่
แล้วก็แบบรอคอยมากๆจริงๆโปรเจกต์นี้เรามีการประชุมกันมานานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับจนถึงวันที่แบบเราถ่ายทำวันที่แบบจะปล่อยตัว ad ออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไปถ่าย ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยคนเต็มกองผมเลยคือทั้งออฟฟิศเนี่ยไม่ทำงานเลยมาอยู่ที่กอง
เออ
ทุกคนอยากเจอน้องเนยมาก แล้วพอแบบเราก็ได้เจอน้องเนยครั้งแรกเหมือนกันก็รู้สึกว่าโอ้โหน้องน่ารักมากๆครับ
เราสัมผัสอะไรได้ในตัวของ ออกมาผ่าน เออมาสคอตอะไรเนี่ย
สัมผัส สัมผัสถึงความน่ารักความสดใสที่แบบมันธรรมชาติมากๆใช่มันธรรมชาติมากๆขนาดเราแบบ เราเห็นเองตอนแรกเราก็แบบเออน้องน่ารักดีนะ เห็นผ่านในโซเชียลอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอตัวจริงคือเหมือนเราโดนตกอ่ะเหมือนเราแบบว่าอยู่ในห้วงความน่ารักของน้องเลยอะไรเงี้ยครับ
คือแบบเหมือนแค่ปล่อย teaser มาหลายคนก็ค่อนข้างฮือฮาที่
ครับ
ทำไมวินถึงเลือกที่จะมาร่วมโปรเจกต์กับน้องเนย
คือต้องบอกว่ากับเอ่อน้องเนยเนี่ยครับคือก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับแบรนด์เขาอยู่แล้ว เป็นการ collab กันระหว่างแบรนด์ผมกับแบรนด์เขาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็ยังมี keep contact keep keep connection กันอยู่คุยกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับจนเราเกิดไอเดียเฮ้ยตอนนี้เราก็เป็นจังหวะที่เหมาะเพราะว่าร้านเราอยู่ข้างกันด้วย เราก็เลยบอกว่าถ้าเราทำโปรเจกต์ collab กันเนี่ยเราน่าจะทำอะไรได้เยอะนะครับใช่
อ่าเห็นว่าจะปล่อยในวันที่สิบนี้แล้วด้วย
อะไรนะครับ
ปล่อยจะจะปล่อยวันที่สิบนี้แล้ว
ใช่ปล่อยวันที่สิบวันที่สิบก็จะเป็นการที่ขายออฟไลน์ครับก่อนหน้านี้เราเป็น pre-order ที่ขายออนไลน์ วันที่สิบเนี่ยเราจะขายออฟไลน์ แล้วก็อยากให้ติดตามวันที่สิบหก
อ่า
ครับผม ยังเน้นอยู่วันที่สิบหกใช่
มันจะมี มันจะมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ผมว่าก็จะ ได้ความน่ารักคูณสองด้วยกัน spoil แค่นี้กับวันที่สิบหก
อ่า เหมือนเหมือนมีคนแซวว่าทางกองของวีนคือแบบช่วยกันเลี้ยงน้องเนย
ใช่ทุกคนคือเอ็นดูน้องมาก แล้วก็แบบช่วยกันเชียร์ช่วยกันแบบว่าผลักดัน acting ของน้องเนยอะไรอย่างเงี้ยครับตอนที่แสดงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็โหน้องก็เก่งมากๆด้วยครับ ใช่
ค่ะ
ว่าอ่า
ซีรีส์หน่อย
ครับได้เลย
มันมันได้มันได้เลิกบ้างหรือยัง
เริ่มแล้วนี่ก่อนก่อนมางานนี้ก็เพิ่งไปเวิร์กช็อปมาเอง
เริ่มแล้ว
กับซีรีส์
อ๋อ
Scarlet Heart
แสดงว่าเบิกเลิกแล้ว
ได้เปิดเลิกแล้ว แล้วก็เมื่อวานก็มีโอกาสไป read through ของ Enigma แล้วใช่ครับก็เริ่มแล้วครับ เริ่มไปเลย
จะจะเริ่มแล้ว
จะเริ่มจะเริ่ม
จะเริ่มแล้ว
ภายในภายในปีนี้ไหม
ไว้ในปีนี้ปลายปี
ภายในปีนี้คือเป็น Enigma แต่ว่าตอนนี้ที่เริ่มก็คือเริ่มเรียนเริ่มเริ่มเวิร์กช็อปของ Scarlet Heart ก่อน แต่ว่าจะเริ่มเปิดกองเนี่ยก็คือต้นปีหน้า
ต้นปีหน้าก็
ใช่
ก็รอติดตาม
รอติดตามดู
รอติดตามใช่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องถ่ายของ Enigma ให้จบก่อนด้วยครับสำหรับคิวของผม
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวรอจังหวะก็เปิดของ Scarlet Heart ต่อเลย
โอเคขอบคุณค่
เอ๊ะขอบคุณวินครับ
ได้ขอบ
ะขอบคุณ
ขอบคุณวิน
คุณครับครับ
ครับลูก
ครับ
ครับ
มาอินเสิร์ตถ่ายรูปนะ
เจอกันซับก่อนลูกซับก่อน
ครับก่อนครับก่อน